สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วุ่นแล้ว รองกรรมการผู้จัดการไปรษณีย์ไทย ยอมรับบัตรเลือกตั้งกว่า 300,000 ซอง อ่านไม่ออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวภัทราพร ตันงาม ผู้สื่อข่าวไทย PBS โพสต์คลิปวิดีโอสัมภาษณ์ นายพงษ์ธร วิเศษสุวรรณ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด พร้อมข้อความระบุว่า บัตรเลือกตั้งกว่า 300,000 ซองอ่านไม่ออกที่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนแล้ว ปนท.พบปัญหาลายมือจ่าหน้าซองบัตรเลือกตั้งที่ใช้สิทธิ์แล้วอ่านไม่ออกกว่า 300,000 ซอง ซึ่งเป็นลายมือที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เขียนรายละเอียดจังหวัดเขต และรหัสเลือกตั้ง 5 หลัก ซองบัตรที่มีปัญหาทั้งหมดต้องส่งกกต.วินิจฉัย ปนท.ไม่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยบัตรที่มีปัญหา เป็นหน้าที่ของกกต.แต่ปนท.มีหน้าที่เร่งขนส่งและคัดแยกบัตรกว่า 2 ล้านใบที่ใช้สิทธิ์ไปแล้ว ส่งไปปลายทางให้ทัน 400 เขตทั่วประเทศ และต้องส่งออกจากปนท.ให้เสร็จทันภายในวันนี้เท่านั้น หนึ่งเหตุผลที่ขนส่งบัตรและคัดแยกบัตรล่าช้า ความคืบหน้าล่าสุดศรีสุวรรณโดนแล้ว โดนต่อยปากแตกที่กกต.คนชกตะโกนด่าฟ้องไม่เข้าเรื่อง เมื่อเวลา 11:30 น. 11 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ภายหลังนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เข้าให้ข้อมูลเรื่องนโยบายเงินดิจิตอลของพรรคเพื่อไทย แก่กกต.และออกให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน หลังเสร็จสิ้นการสัมภาษณ์ปรากฏชายคนหนึ่ง ปรีเข้ามาชกที่ใบหน้าพร้อมตะโกนด่าว่านายศรีสุวรรณเป็นนักร้อง ร้องเรียนมั่ว ร้องเรียนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ทำให้นายศรีสุวรรณริมฝีปากแตก จากนั้นเกิดการโต้เถียงกันอยู่สักระยะ โดยนายศรีสุวรรณยืนยันว่าการร้องเรียนนั้นเป็นสิทธิของประชาชน นายศรีสุวรรณกล่าวว่าหลังให้สัมภาษณ์เสร็จชายคนดังกล่าวก็ปรีเข้ามาชกหน้าตนเลย ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใคร ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันก่อน ดังนั้นเรื่องนี้ตนจะนำไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ไม่รีบชี้ขาดคุณสมบัติพิธาถือหุ้นสื่อ รอหลังเลือกตั้ง ลั่นต้องให้ความเป็นธรรม 11 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กล่าวถึงกรณีที่มีการร้องเรียนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อบมจ. ITV ว่าตนนั้นยังไม่เห็นคำร้องซึ่งเรื่องนี้ร้องเกี่ยวกับคุณสมบัติมีขั้นตอนตามกฎหมายมีอยู่3ช่วงคือช่วงก่อนวันเลือกตั้งช่วงหลังวันเลือกตั้งและช่วงวันประกาศผลการเลือกตั้ง โดยก่อนการเลือกตั้งนั้นตามพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 61 ถ้ากกต.ตรวจสอบแล้วเห็นว่าไม่มีคุณสมบัติให้ยื่นต่อศาลฎีกาพิจารณาซึ่งขณะนี้เหลือเวลาเพียง2วันแต่หากดำเนินการไม่ทันหลังเลือกตั้ง ก่อนประกาศผลถ้าเห็นว่าผู้นั้นมีลักษณะต้องห้ามลงรับสมัครเลือกตั้งกกต.จะมีมติให้ดำเนินการดำเนินคดีอาญามาตรา 151 ฐาน รู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติในการสมัครแต่ยังลงสมัครซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นจะไม่เป็นเหตุให้นำไปสู่การไม่ประกาศผลการเลือกตั้งดังนั้น ต้องประกาศผลให้เป็นสสไปก่อนจากนั้นจะดำเนินการหลังประกาศผลมีรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ซึ่งกำหนดช่องทางดำเนินการไว้ ทั้งให้สสหรือสวเข้าชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือกกต.เป็นผู้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ เมื่อถามว่าทำไมกกต.ไม่ยื่นศาลฎีกาพิจารณาก่อนเลือกตั้งเพราะถ้ายื่นหลังเลือกตั้งจะมีผลกระทบมากว่า นายแสวงกล่าวว่าทุกอย่างนั้น มีกระบวนการที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาเมื่อมีการร้องเรียนสำนักงานจะรวบรวมพยานหลักฐานต้องให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงข้อกล่าวหาก่อนเสนอให้กับกกต.พิจารณาซึ่งต้องใช้เวลา อย่างวันนี้ หน่วยงานที่กกต.ขอความร่วมมือในการตรวจสอบคุณสมบัติการรับสมัครเลือกตั้งเพิ่งส่งข้อมูลล่าสุดมาให้พบว่ามีผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่งถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายแต่กกต.เห็นว่าจำเป็นต้องให้ความเป็นธรรมและได้ข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติก่อนจึงให้สำนักงานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคำสั่งล้มละลายยังมีผลอยู่หรือไม่และผู้ถูกกล่าวหาได้ต่อสู้อย่างไรหรือไม่จากนั้นกกต.ค่อยมาพิจารณาเรื่องการยื่นต่อศาลจึงต้องแยกเรื่องดังกล่าวให้ความเป็นธรรมกับผลกระทบออกจากกันความคืบหน้าล่าสุดผู้สมัครสสก้าวไกลแจ้งความกปน.ไม่ติดรูปและประวัติหน้าหน่วยหลายกรณี เมื่อ 10 พฤษภาคมนายอภิชาติ จ่าแสน ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดน่าน เขต 2 มอบอำนาจให้ทนายความเดินทางมายังสน.เตาปูน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในวันเลือกตั้งล่วงหน้า 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สถานที่เลือกตั้งกลาง สำนักงานเขตบางซื่อ ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบการทำหน้าที่ของกปน.ที่ประจำณสถานที่เลือกตั้งดังกล่าว ว่ามีความบกพร่องหรือละเว้นหรือไม่ หากพบว่ามีมูลความผิดขอให้ดำเนินการตามระเบียบและ ข้อกฎหมายต่อกปน.ดังกล่าว โดยจากหลักฐานรูปถ่ายและภาพวิดีโอที่ประชาชนส่งมาให้นั้นพบว่ากปน.ไม่ติดรูปและประวัติของตนเองในฐานะผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง ขณะที่ผู้สมัครสสพรรคอื่นกลับติดครบไม่มีปัญหาอะไร ซ้ำร้ายกว่านั้นมีคลิปวิดีโอที่กปน.ให้ข้อมูลประชาชนมาใช้สิทธิ์ว่าผู้สมัครอาจโดนตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วย นายอภิชาติกล่าวด้วยว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดเพียงแค่หน่วยเดียว แต่ยังมีกรณีการร้องเรียนกรณีคล้ายกันในหลายหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า จึงขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีการกลั่นแกล้งหรือจงใจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า ไม่มีผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลหรือไม่ ทั้งนี้หากพบว่าในการเลือกตั้งทั่วไป 14 พฤษภาคมยังพบว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือทำไม่ถูกต้องตามระเบียบของกปน.ผู้สมัครและพรรคก้าวไกลพร้อมดำเนินคดีกับกปน.ทุกหน่วยเลือกตั้ง ความคืบหน้าล่าสุด ทะลุวัง บุกสาดเลือด จุดธูปเส้น สน.สำราญราษฎร์ เลิกจองเวรเด็ก เพิ่มข้อหาปล่อยหยกออกไปเรียน 10 พฤษภาคม 2566 สืบเนื่องจากเด็กหญิง ธนลบ วงเล็บ สงวนนามสกุล หรือหยก เยาวชนอายุ 15 ปี สมาชิกกลุ่มนักเรียนล้ม ผู้ถูกกล่าวหาในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่อายุน้อยที่สุดจากการชุมนุมเมื่อ 13 ตุลาคม 2565 ถูกเซ็นให้ควบคุมตัวภายในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชนบ้านปราณี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นเวลา 43 วัน ในขณะที่กำลังจะเปิดภาคเรียนการศึกษา 6 วันข้างหน้า โดยเวลา 13:13 น.กลุ่มทะลุวังเปิดเผยว่า ตอนนี้ตำรวจสน.สำราญราษฎร์พยายามแจ้งข้อกล่าวหาเด็กหญิงธนลบเพิ่มเติม แต่ไม่ยอมติดต่อผู้ปกครอง กลุ่มทะลุวังเปิดเผยด้วยว่า พบกับทนายปริศนาซึ่งอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายด้านสิทธิปรากฏตัวพร้อมตำรวจเพื่อเป็นทนายที่ปรึกษากฎหมายให้หยกในคดีที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคุกทั้งที่หยกไม่ได้แต่งตั้งทนายไม่เคยรู้จักผู้ปกครองไม่เคยรับทราบมาก่อนทนายปริศนาคนนี้ยังปฏิเสธที่จะบอกชื่อ ไม่แจ้งใบประกอบล่าสุดตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแต่ไม่ยอมให้ดูหมาย ต่อมาเวลา 15:35 น.ที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านปราณีนางสาวอันนา อันนานนท์กลุ่มนักเรียนเลวเผยแพร่ภาพขณะที่ติดตามการแจ้งข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยระบุว่าตำรวจพยายามจะเข้าพบเด็กหญิงธนลบในสถานพินิจแต่สถานพินิจนั้นไม่ยอมแจ้งผู้ปกครองว่าตำรวจจะมา สถานพินิจกำลังจะทำอะไรกับน้องเรานางสาวอันนาระบุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวอันนาได้เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแจ้งข้อหาอะไรโดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าพรบโบราณสถาน โดยเมื่อถามทนายปริศนาและตำรวจที่นั่งอยู่ภายในห้องว่าได้รับการยินยอมจากเด็กให้แต่งทนายรวมทั้งได้แจ้งผู้ปกครองของเด็กหรือไม่ทั้งนี้ไม่รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ต่อมาเจ้าหน้าที่เจรจากับนางสาวอันนาก่อนได้ข้อสรุปว่า เมื่อเด็กหญิงธนรบไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมตำรวจจึงจะไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้ก่อนเชิญนางสาวอันนาและเพื่อนที่เข้าไปติดตามคดีให้ออกจากห้องพร้อมล็อกประตู ขณะที่เวลาประมาณ 16:30 น.ที่สน.สำราญราษฎร์เขตพระนครกรุงเทพมหานครกลุ่มเพื่อนหยกประกอบด้วยนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำทะลุวังและกลุ่มทะลุแก๊สนำโดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบมและนายณภสินตรีระยาภิวัฒน์หรือสายน้ำกลุ่มทะลุวังผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 เดินทางไปรวมตัวเพื่อประณามเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ที่แจ้งข้อหาเด็กหญิงธนรบ เพิ่มเติมถึงในคุกโดยข้ามขั้นตอนทางกฎหมาย โดยพยายามตะโกนเรียกชื่อออฟเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มให้ลงมาชี้แจงนางสาวทันตะวันและนายณภสิน ปีนขึ้นไปบนหลังคารถของสน.สำราญราษฎร์ก่อนใช้กรวยจราจรแทนโทรโข่งตะโกนเรียกชื่อออฟอย่างต่อเนื่อง